ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรามาดูเรื่องของศัตรูพืชกันนิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้จากกระแสลมที่ค่อนข้างจะแรงแล้วก็มีภาวะอากาศที่ค่อนข้างจะเอื้ออำนวยต่อการระบาดก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรไปตรวจสอบเลยนะครับถ้าเป็นที่หน้าใบเป็นเรื่องของไรซึ่งขณะนี้เนี่ยในส่วนของบริษัทโซตัสเออินเตอร์เนชั่นแนลก็จะมีสารไรกลุ่มใหม่มาใช้ในการแก้ปัญหาหรือว่าในแต่ละบริษัทก็จะมีกลุ่มไรใหม่ๆเพื่อที่จะใช้ในการสลับกลุ่ม ในส่วนของดอกที่บานหลังจากดอกบานหางแย้ในช่วงนี้ สิ่งที่เราควรจะต้องให้ความสนใจนั่นก็คือในเรื่องของเพลี้ยไฟ เราทราบครับว่าทุเรียนรุ่นแรกมักจะเป็นหนามจีบหนามหัวจีบเราก็จะต้องใช้สารเคมีในการควบคุมเพลี้ยไฟร่วมกับปัจจัยในการป้องกันการหลุดร่วงโดยเฉพาะในส่วนของพวกแคลเซียมเดียวพวกพลังงานพวกอามานี่หรือจะเป็นไซฟามิน BK หรือจะเป็นในส่วนของอะโทนิกหรือจะเป็นกลุ่มปัจจัยพลังงานต่างๆเช่นทีโน่เรา ร่วมกันตรงนี้นะครับถือว่าเป็น ประเด็นศัตรูที่จะทำให้เกิดความเสียหายในทุเรียนรุ่นแรกในเวลานี้ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้เราก็คงกลับมาดูประเด็นในเรื่องของทุเรียนซึ่งเราก็ให้ความสำคัญในเรื่องของแผนการผลิตการตลาดนะครับ ผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้ว่าในช่วงเมื่อกลางเดือนธันวาคมนี้เราก็ประเมินสถานการณ์การผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรเห็นแล้วครับว่าในทุเรียนปีการผลิตนี้คือ 2567/68 คือเราดูแลปี 67แต่ว่าเวลาที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตไปเก็บเกี่ยวผลผลิตปี 2568 เราก็ได้ประเมินแล้วว่าจากผลของ ความสมบูรณ์ในฤดูกาลปีการผลิตที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมานั้น สวนส่วนใหญ่กว่า 30% ไม่ได้ให้ผลผลิตก็เก็บสะสมความสมบูรณ์มาส่วนหนึ่ง เหตุผลที่2ก็คือความเอาใจใส่ดูแลของพี่น้องเกษตรกรที่ทำให้สภาพต้นเขาสมบูรณ์โดยรวมอีกส่วนที่2และสภาวะอากาศที่หลายท่านไป บ่นนะครับท่านบ่นท่านบอกว่าอากาศมันแปรปรวนปีนี้ทำยากแต่ในความจริงแล้วปีนี้เนี่ยเป็นปีที่สถานะอากาศเอื้ออำนวยมากต่อการออกดอกดังนั้นเราก็ได้สรุปแล้วว่าปีการผลิตนี้ผลผลิตทุเรียนโดยมวลรวมมีปริมาณที่มาก อันนั้นคือเหตุที่1เหตุที่2คือการออกดอกอย่างต่อเนื่อง ผลผลิตจะมีหลายรุ่นนะครับตอนนี้ก็เป็นหางแย้ไหมกำลังจะบานมะเขือพวงใหญ่นะครับมะเขือพวงเล็กไข่ปลาตาปูตามกันมาเป็นระบบดังนั้นในภาพของการตลาดก็จะมีความเก็บเกี่ยวที่ยาวนาน หมายความว่าตั้งแต่ กุมภาปลายกระดุมมีนาเมษาพฤษภาตอนนี้เรารออีกรุ่นครับก็คือเดือนมกราคมถ้าออก ก็จะไปเก็บเกี่ยวมิถุนาถ้าไม่ออก มันก็จะกลายเป็นรุ่นมิถุนาหายไปหรือกรกฎาอันนี้ก็คือต้องติดตามข้อมูลต่อไปแต่โดยภาพรวมแล้วเราสรุปว่าปีนี้เป็นปีที่ผู้ค้าหรือบรรดาโรงหรือผู้ประกอบการจะได้ประโยชน์ ในปีที่ผ่านมาย้อนไปนิดหนึ่งครับตัวเลขราชการที่ออกมาในระดับ 700,000 ตันทำให้เกิดการผิดพลาดในด้านของการวางแผนการ ส่งออก ก็เลยทำให้ผลผลิตในเดือนพฤษภาคมไม่มีหรือมีน้อยเกิดการแข่งขันผู้ประกอบการก็ต้องสู้กันเลยทำให้ภาวะขาดทุนค่อนข้างจะ มากทีเดียว แต่พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่เราจะได้รับผลดีจากตรงนี้ก็คือ ใครจะเชื่อครับว่าเดือนพฤษภาคมในทุกๆปีเนี่ยมันราคาตกต่ำแต่ปีที่ผ่านมาขึ้นวันละ5บาท10บาท นะครับจาก130 40ไปเป็น180บาทต่อกิโลกรัมอันนี้ก็คือย้อนข้อมูลไปเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเห็นภาพแต่สำหรับปีการผลิตนี้ สรุปว่าผลผลิตตอนนี้ออกมาแล้วถึง60กว่าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ความยาวนานปริมาณก็จะทำให้การส่งออก ต่อเนื่องเมื่อการส่งออกต่อเนื่องเนี่ยบรรดาผู้ประกอบการเขาก็จะมองเห็นแล้วครับว่า ผลผลิตในส่วนของทุเรียนเนี่ยจะมีตลอด ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปตุนต้องไปซื้อเก็บหรือว่ากรณีที่จะมีการเหมาเพื่อเกิดการแข่งขันก็จะเกิดขึ้นน้อยลง ดังนั้นสถานะราคาก็จะเป็นไปตามการตลาดที่เป็นเรื่องจริง อาจจะมีขึ้นมีลงตามปริมาณที่เข้าสู่ตลาด แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะอธิบายตรงนี้คือคุณภาพ เราต้องเข้าใจครับว่าคุณภาพนั้นมันเป็นส่วนประกอบตั้งแต่ภายนอกจนถึงภายใน ภายนอกก็คือรูปทรง ไซส์3กิโลบวกลบ อย่างน้อย3ภูเม็ด3ภู2เม็ดขึ้นไปคือภูรูปทรงภูเบ่งนะครับในส่วนของทรงกลม ผลไม่ใหญ่เกินไป ผลไม่ได้เป็นทรงยาวไม่ได้เปลือกหนานะครับแล้วก็ในส่วนของผิวภายนอกสะอาด เนื้อภายในเหลืองกรอบแข็งหวานมันเราก็สรุปประมาณนี้ ดังนั้นในส่วนของสิ่งที่กำลังจะเห็นภาพจากนี้ไปก็คือ คุณภาพเหล่านั้นเนี่ยจะต้องมาจากดอกครับ มาจากการบริหารจัดการดอก ทำให้ดอกสมบูรณ์ ดอกติดดี ช่วยผสมเกสรก็จะให้รูปทรงดี หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นทรงภูเบง เพราะฉะนั้นในส่วนของปัญหาใหญ่ที่จะทำให้เกิดผลกระทบก็คือศัตรูพืช เวลานี้ศัตรูพืชที่มีผลกระทบต่อดอก ก็ค่อนข้างจะมีกระจัดกระจายหลายกลุ่ม แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวแปรสำคัญก็คือในส่วนของเพลี้ยไฟ เพลี้ยแป้ง แล้วก็ในส่วนของกลุ่มหนอนรัง พี่นัสกรครับศัตรูเหล่านี้เนี่ย เราจะพบการทำลายตั้งแต่ออกดอก โดยเฉพาะเพลี้ยแป้งก็ทำให้ทุเรียนดอกชะงักดอกกลมดอกเป็นลูกโป่ง เสร็จแล้วพอมาใน ถัดมาก็จะเป็นหนอนรังซึ่งเข้าไปทำลายลักอยู่ในภายในดึงดอกออกมาแล้วก็กัดกิน ถัดมาก่อนดอกบาน ก็จะกลายเป็นปัญหาตอนอย่างชุดที่แล้วนะครับคือดอกชุดที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นภาพครับโอ้โหเพลี้ยไฟมาลุม เต็มไปหมดในส่วนของดอก ประเด็นตรงนี้ เราต้องอธิบายครับว่า ก็เนื่องจากแมลงชนิดนี้เนี่ยเขาจะระบาดรุนแรงในช่วงร้อนช่วงแล้งแล้วบังเอิญเนี่ยใบอ่อนก็ไม่มีและ ดอกที่บานในแต่ละสวนเนี่ยก็มีแค่เล็กน้อย ดังนั้นแมลงเหล่านี้จึงมาลุมทำลาย เราเห็นเพลี้ยไฟมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้เข้าใจครับว่า กรณีของเพลี้ยไฟที่เข้ามาทำลายตอนดอกบานนั้นผลกระทบไม่ได้รุนแรงนะครับ เขาก็มาอาศัยทำลายกิน ในส่วนของก้านเกสรดูดกินน้ำเลี้ยงแต่มีผลกระทบแต่ไม่ได้รุนแรงแต่บอกให้รู้ว่า จากนี้ไปเนี่ย ท่านจะต้องให้ความสำคัญกับศัตรูเหล่านี้เพราะถ้าหลังดอกบานแล้วภาวะอากาศร้อนอากาศแห้งแล้งเขาเข้าไปอยู่ในปลอกอยู่ในหมวก หนามจีบแน่นอน อาการหนามจีบกับ ของทุเรียนเนี่ยมันเกิดขึ้นจากสองเหตุผลสำคัญคือเพลี้ยไฟเข้าทำลายนั่นคือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็คือการบริหารจัดการน้ำให้น้ำน้อยอากาศร้อนแห้งแล้งการขยายพันธุ์ได้เร็วปลอกไม่หลุดมันก็เลยเป็นสองทำลายซ้ำร่วมกัน เพราะฉะนั้นผมจึงต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้นะครับว่าขณะนี้เนี่ยเรามีทุเรียนที่กำลังจะบานเป็นมะเขือพวงใหญ่ เรามีทุเรียนมะเขือพวงเรามีมะเขือพวงเล็กแล้วก็ไข่ปลาตาปูหยิบธนูแต่ สิ่งที่เราต้องเข้าใจคือ กรณีของการทำลายของแมลงเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องทำกำจัดให้หมด ก่อนดอกบาน ด้วยเหตุผลว่าเมื่อในช่วงดอกบานเราจะไม่สามารถที่จะไปพ่นสารเคมีไปพ่นปัจจัยอะไรเพราะมันมีผลกระทบต่อกระบวนการผสมเกสรดังนั้นการควบคุมก่อนดอกบานจึงเป็นเรื่องสำคัญ และ ในการควบคุมก่อนดอกบานเหล่านี้เนี่ยเราก็จะต้องดูแมลงที่เป็นตัวแปรสำคัญในสวน คือเราไม่ได้อธิบายเป็นสูตรสำเร็จครับว่าท่านต้องพ่นยาตัวนั้น 1 2 3 ไม่ใช่ครับ ท่านจะต้องเป็นผู้ไปตรวจแล้วประการที่ 1 เพี้ยแป้งมีไหมไม่มี เราก็ผ่านศัตรูนี้ไป ตรวจครั้งที่2ในระหว่างแต่งดอกเรามีหนอนหรือไม่ ไม่มี เราก็เหลือตัวแปรสำคัญครับคือเพี้ยไฟ แต่ถ้ามีเราก็จะทำการควบคุมอย่างเช่นถ้าเรามีหนอนเราก็ใช้ไดอาซินอน 60 ของ JM Tech กำจัด หรือจะเป็นในส่วนของ กลุ่มสารเคมีต่างๆนะครับ อย่างของบริษัทโซตัสก็จะมีโมโนลิส เป็น โมโนลิสเป็นไซเปอร์เมทิลบวกโปรฟิโนฟอส อันนี้คือยกตัวอย่างให้ท่านตัดสินใจได้ง่ายๆ แต่ถ้าในกรณีที่เรา ไม่พบศัตรูสองกรณีเราก็ต้องมองประเด็นว่าเราจะต้องควบคุมในส่วนของเพลี้ยไฟที่มันอาศัยอยู่ภายในทรงพุ่ม ในเวลาที่เราพ่นบำรุงดอกเราก็พ่นไป เราก็มีในส่วนของแจนไนท์เป็นอีบาเมกติน นะครับ แต่พอก่อนดอกบานเราก็จะต้องเปลี่ยนมันเป็นโตลอสเป็นลูจิ35 โตลอสเป็นไทยามีท็อกแซม ถ้าเป็นในส่วนของ บริษัทโซตัสก็จะมีในส่วนของตัวโอชินเป็นไดโนทิฟูแลน นะครับ มีเทนจู มีในส่วนของ โมโนลิส คือประเด็นนั้นผมอยากจะให้ท่านมุ่งไปที่ศัตรูก่อน ส่วนสารเคมีท่านสอบถามได้จากทางร้านชัยพฤกษ์ในทุกสาขา นี่เป็นประเด็นนะครับ เพราะฉะนั้น หลักการสำคัญก็จะมีประเด็นต่อไปว่า ศัตรูที่ทำให้เกิดความเสียหายคือเพลี้ยไฟในช่วงก่อนดอกบาน ศัตรูตัวอื่นเรากำจัดไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยแป้งไม่ว่าเป็นหนอนแต่ มันยังมีอีกประเด็นหนึ่งครับก็คือความสมบูรณ์ ของการผสมเกสร กระบวนการช่วยผสมเกสรนับเป็นปัจจัยที่สำคัญการช่วยผสมการปาดการเคลียร์หรือการเป่าอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันจะต้องมาดูองค์ประกอบสำคัญในเรื่องของ การทำให้รังไข่ ตัวเมียแข็งแรงการทำให้อับละอองเกสรตัวผู้มีความสมบูรณ์แข็งแรง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝากย้ำว่าโบลอน 150 ฟูแม็กแคลเซียมโบลอน 150 นะครับคือโบลอน 150 จะมีโบรอนหรือจะเป็นนิปหรือจะเป็นโบลอนโกหรือจะเป็นโบลอน เทสโบลอนหรือจะเป็น ตัวโบลอนต่างๆที่ในแต่ละบริษัทมีจำเป็นที่จะต้องให้เข้าไปอย่างน้อย2ครั้งในช่วงมะเขือพวงใหญ่ หรือเขาจะเข้าหัวกำไร ตัวปัจจัยต่อมาคือกรดอะมิโนนะครับกรดอะมิโนจะไปช่วยให้ความสมบูรณ์แข็งแรงเกิดขึ้นอันนี้ก็จำเป็น ตัวต่อมา ในส่วนของ ตัวที่เป็นอะมิโนพิเศษ ที่ท่านหาได้ จะเป็น Earth 23ของเอราวัณหรือไททานิกนะครับของ UPL ก็ถือเป็นอะมิโนที่มีความจำเป็น และอะโทนิกซึ่งจะเป็นตัวกระตุ้นเซลล์ไป ทำให้การเจริญเติบโตการผสมเกสรมีการแบ่งเซลล์ที่ดี นี่ก็คือปัจจัย 3 กลุ่มที่จะต้องใช้ควบคู่กันไป เราไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องไปแยกพ่นดังเหมือนกับที่มีบรรดากูรูผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญออกมานำเสนอ มันเป็นหลักการทางวิชาการอันนั้นถูกต้องไม่ได้ผิดพลาดถูกต้องครับแต่ในด้านวิเคราะห์ด้านเศรษฐกิจในด้านของความจำเป็นในด้านของแรงงานแล้วเราไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปแยกในการพ่นเราสามารถที่จะดำเนินการไปในครั้งเดียวกันเพื่อที่จะประหยัดประโยชน์และประสิทธิภาพเพียงแต่ว่าในช่วงของกระบวนการเวลาที่เราผสมนั้นเราก็จะต้องมีขั้นตอนนะครับเราต้องผสมให้มาก น้ำให้มากที่สุดกวนอยู่ตลอดเวลาใส่ทีละอย่างใส่กลุ่มอาหารกลุ่มพลังงานกลุ่มธาตุอาหารก่อนกลุ่มพลังงานแล้วสารเคมีค่อย ใส่ภายหลัง สารเสริมประสิทธิภาพสารจับใบท้ายสุดอันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่ผมต้องย้ำว่า เราจะต้องให้ได้ ก่อนดอกบาน2ครั้งและเมื่อถึงระยะดอกบานเราก็จะต้องหยุดนะครับหยุดในกระบวนการ พ่นปัจจัยเหล่านี้แต่ว่าเราหันมาในเรื่องของกระบวนการ นี่คือประเด็นสำคัญที่จะทำให้ทุเรียนของเรานั้นติดดีรูปทรงดีไม่มีหนามจีบ ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ฉันละงงมากเลยผู้ใหญ่ ใครๆก็บอกว่าปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ของแท้ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ แล้วไอ้แบบไหนล่ะที่มันเป็นของแท้
ก็แกไปฟังมากก็เลยคิดมาก ใครเขาจะว่ายังไง ไม่ต้องไปสนใจ แกไปดูที่กระสอบที่เขาเขียนว่าตราเรือใบไวกิ้ง อ่านว่าตราเรือใบไวกิ้งเท่านั้นแหละ ก็จะได้ปุ๋ยดีๆไปใช้แล้ว
ใช่ ถูกอย่างผู้ใหญ่ว่า ตราเรือใบไวกิ้งที่ข้างกระสอบ จะไปอ่านเป็นอย่างอื่นได้ยังไง ก็ต้องอ่านว่าตราเรือใบไวกิ้ง ตราเรือใบไวกิ้ง
พูดติดปาก คุณภาพ ติดใจ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไฮโดรไทยในเครือประวิทย์กรุ๊ป
โมแลนพลังสีฟ้า ออกฤทธิ์เร็ว ปราบแมลงทั้งปากดูดและปากกัด ไม่ว่าจะเป็นแมลงหวี่ขาว ด้วงหมัดผักและเพลี้ยไฟ ดูดซึมได้ทั่วทั้งต้นพืช ใช้ได้กับทุเรียน มะม่วง ส้ม ลำไย กล้วยไม้ ผักกินใบ ผักกินผล และข้าว โมแลนคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก UPL เพิ่มผลผลิตเพื่อเกษตรกรไทย
ท็อปเค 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 สุดยอดปุ๋ยทางดิน 3 พลังบวก 12 6 24 ปุ๋ยไนเตรตซัลเฟต และธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่ครบถ้วน ปุ๋ยนำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ดูดซึมไว ขยายลูกโตทันใจ เพิ่มน้ำหนักสีเข้ม รสชาติดี เพิ่มคุณภาพผลผลิตให้กับเกษตรกร 12 6 24 ท็อปเค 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 พลังที่คุณสัมผัสได้ ชาลีเฟส ปุ๋ยเกรดดี มีคุณภาพ
มาแล้วชุดปราบไฟท็อปหลังท่อลำเลียงเอวิโตบวกไตรเด็ก DF ใช้ได้ทั้งพ่นและทาเอวิโตสารฟูออกซาสโตรบิน นวัตกรรมใหม่ไซรัมโปรเทคโนโลยี ป้องกันและกำจัดเชื้อราทุกชนิดเกรดพรีเมียม ไตรเด็ก DF สารแมงโคเซบสูตรดิสเพอร์สเทคโนโลยี อนุภาคเล็กกระจายตัวรวดเร็ว ไม่ฟุ้งกระจาย เพิ่มประสิทธิภาพในการก่อติดต้นและใบพืช ในอัตราการใช้เอวิโต้100ซีซีบวกไตรเด็ก DF 200 กรัม ผสมน้ำ 1 ลิตรทาแผลที่ต้นแล้วทาให้ทั่ว หรือใช้เอวิโต้100ซีซีบวกไตรเด็ก DF 200 กรัม ผสมน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่วต้น นอกจากกำจัดเชื้อไฟทอปธอร่าแล้ว ยังสามารถครอบคลุมโรคพืชที่สำคัญในทุเรียนได้แก่โรคกิ่งแห้ง และโรคเชื้อราสีชมพูได้อีกด้วย สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านนะครับ
ครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะหาซื้อได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ทีนี้เรากลับมาดูประเด็นในเรื่องของการจัดการน้ำนะครับกับทุเรียนในระยะ ดอกบาน ผมก็ต้องเริ่มต้นจากนี้ก่อนครับว่าในระยะตั้งแต่ มะเขือพวงใหญ่เข้าหัวกำไร และก็ดอกหอม ในระยะตรงนี้แหละครับเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจว่าความต่างของดอกทุเรียนบางครั้งอาจจะเป็น3วัน5วันหรือ7วันในต้นเดียวกัน ดังนั้นเราจึงมีเทคนิคมีคำแนะนำว่า โดยภาพรวมเนี่ยในช่วงดอกบานเราจะควบคุมน้ำหรือเราจะลดปริมาณการให้น้ำลงอย่างน้อยเนี่ย 50% คือครึ่งหนึ่งหรือนะครับลดถึง 70% เพื่อให้เหลือปริมาณน้ำ 30% อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆว่าเคยให้ชั่วโมงหนึ่ง พอช่วงดอกบานแล้วก็เหลือ30นาที หรือบางครั้งเหลือ20นาทีพูดกันง่ายๆก็คือ1ใน3ของเวลาที่เราเคยให้หรือครึ่งหนึ่งของเวลาที่เราเคยให้ในสภาวะปกติ ทีนี้เราก็ต้องมาดูครับว่าอันนั้นคือในช่วงดอกบาน ในหลักการสำคัญนั้นเราใช้อะไรเป็นตัวชี้วัด ไม่ใช่เรื่องของเวลานะครับอันนั้นคือยกตัวอย่าง แต่ตัวชี้วัดนั่นก็คือกระบวนการที่ทุเรียนแสดงออกมาจากการบานของดอก อย่างวันนี้เนี่ยเราอาจจะไปเห็นว่าอ้าว มีดอกแตกดอกบานข้างในเป็นสีน้ำตาลอมดำฉ่ำเยิ้มเลย หลายท่านก็บอกโอ้ยมันเป็นเชื้อราก็ไปซื้อยาเชื้อรามาพ่นก็ไม่ได้ผลอะไรครับเพราะมันไม่ใช่ นั่นคือประเด็นในทุเรียนที่เป็นพฤติกรรมของทุเรียนหัวดอกแล้วได้รับน้ำมาก แต่เขาไม่มีความสมบูรณ์พออันเนื่องมาจากรอบๆตัวของดอกรุ่นพี่ที่เป็นหัวดอกนะมันมีดอกรุ่นน้องที่เป็นกลุ่มใหญ่ดึงพลังงานไปอันนี้เราก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ไปซื้อสารเคมีมาพ่น ประการต่อมา ในระยะของดอกที่ บานนั้น เราจะดูจาก ดอกแตกดอกขาวนะครับดอกขาวหรือดอกแตกมันก็เกิดช่วงบ่ายพอไปสัก 4-5 โมงเย็นก็จะเป็นดอกขาว ที่ตรงนี้เนี่ยอย่าไปใส่ใจมากครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือช่วง 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม เวลาที่เราไปช่วยผสมเกสรเนี่ย เราจะเห็นครับว่าลักษณะของดอก ถ้าเขาบานแฉ่งกลีบดอกตีไปด้านหลังเกสรตัวผู้โค้งกลับไปด้านหลังนั่นคือน้ำมาก ประการต่อมาในลักษณะของดอก ที่เรากำลังเข้าไปช่วยผสมเกสรพอเราไปปาดเนี่ยน้ำเยิ้มเต็มไปหมดนะครับน้ำแฉะ ปรากฏว่าพอปาดไปเสร็จกลีบดอกก็ร่วงเกสรตัวผู้ร่วงอันนั้นก็คือน้ำมาก พอน้ำมากเนี่ย มันเป็นการบอกให้รู้โดยอาการที่เขาแสดงจากดอกดังนั้นแทนที่เราจะให้น้ำเราก็ต้องยืดเวลาไม่ใช่ลดเวลานะครับ ยืดเวลาวันนี้พรุ่งนี้จะให้ก็ต้องถัดออกไปอีกวันหนึ่งหรือถัดไปอีก2วันจนกระทั่งอาการบานของดอกเขาอยู่ในภาวะปกติก็คือ2 ทุ่ม 3 ทุ่มเวลาที่เราปาดเนี่ยเกสรก็ไม่เหนียวเกินไปถ้าเหนียวเกินไปคือน้ำน้อยน้ำไม่มากเกินไปนะครับไม่มีกลีบดอกร่วง ในคืนวันที่ทำวันรุ่งขึ้น หลังจากที่เรา ผ่านกระบวนการช่วยผสมแล้ววันรุ่งขึ้น เราก็จะเห็นว่ามีกลีบดอกมีคงค้างอยู่มีเกสรตัวผู้คงค้างอยู่ประมาณสัก 20-30% คือถ้าหายหมดไปเลยก็แสดงว่าน้ำมากแต่ถ้าไม่หลุดล่วงเลยก็แสดงว่าน้ำน้อยดอกจะฝ่อจะเหนียวจะแห้ง ตรงนี้แหละครับเป็นตัวสำคัญที่จะทำให้เรารู้ว่า ทุเรียนเหล่านี้จะมีอาการหนามจีบ อันเนื่องมาจาก น้ำน้อยเกินไป ปลอกไม่หลุดเกสรไม่ร่วงเพี้ยไฟที่อาศัยอยู่ก็จะเข้าทำลายซ้ำ ก็เลยกลายเป็นความรุนแรง ดังนั้น ผมจึงอยากจะให้ท่านมองในประเด็นจุดตรงกลาง คือ เมื่อเราทำการ จัดการนะครับ ก่อนดอกบาน เราจะมีการให้น้ำมากหนึ่งครั้ง ถ้าพูดภาษาชาวสวนกระทุ้งน้ำไปหนึ่งครั้งเพื่อให้ดอกในต้นของทุเรียนในแปลงเนี้ยเขาบานเร็วขึ้น แตกแล้วก็บานแทนที่จะพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็กลายเป็นวันนี้ ครั้งเดียวนะครับหลังจากนั้นเราก็ชะลอน้ำเลี้ยงน้ำตามแผนที่เราได้อธิบายมา เมื่อกระบวนการบานชุดใหญ่ผ่านเสร็จไปประมาณสัก 50-60% แล้วมันมีรุ่นหลัง ประเด็นรุ่นหลังนั้นเราจะยังไม่ไปพูดถึง เราก็จะทำการพ่นปัจจัยสารเคมีที่ได้อธิบายมา หลังจากที่ดอกบานผัดสะเผ็ด3วันวันที่4เราก็จะพ่นเฉพาะกลุ่มเหล่านี้ นะครับในกลุ่มเหล่านี้ก็คือกลุ่มที่ผ่านการบานเพียงแต่เราปรับละอองให้เป็นฝอยเราก็ทำการควบคุม น้ำยาที่พ่นเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นส่วนสำคัญ 2-3 หน้าที่ หน้าที่ที่1ก็คือควบคุมในส่วนของ เพี้ยไฟ หน้าที่ที่2ก็คือเพิ่มเติมพลังงานธาตุอาหารจะเป็นแคลเซียมเดียวจะเป็นแคลเซียมจะเป็นอะโทนิกจะเป็น อะมิโนพิเศษใช้ไซฟามิน BK หรือกรดอะมิโนต่างๆอามานี่หรืออะมิโน ที่เป็นตัวช่วยเสริม ก็จะทำให้ดอกได้รับพลังงานส่วนตัวที่3ครับเพิ่มความชื้น เข้าไปจากการพ่นก็จะทำให้ปลอกหรือก้านกลีบต่างๆหลุดง่าย เมื่อหลุดง่ายก็จะเป็นตัวที่จะทำให้ แหล่งที่จะหลบของเพลี้ยไฟหายไป นี่คือหลักการสำคัญที่เราอยากจะให้ท่าน มองในเทคนิคตรงนี้ ผมเองไม่ใช่นักวิชาการนะครับเราแค่เป็นผู้ที่เรียนรู้ประสบการณ์แล้วก็ทำงานศึกษาวิจัยทดสอบมามากย้ำว่าไม่ได้มีผลกระทบเสียอะไรเลยถ้าท่านปฏิบัติใน3อย่างนี้ร่วมกัน ส่วนในการให้น้ำเรายังคงต้องรักษาระดับคือให้ตอนดอกบานเราให้อย่างไรเราก็จะให้แบบนี้ต่อไป อย่างน้อย 7-10 วันหรือประมาณ1สัปดาห์ผ่านไปหลังจากนั้นเราก็ยังคงรักษาระดับน้ำ แบบนี้แต่นะครับเราก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อยเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆทั้งนี้เพื่อให้ในส่วนของปลอกหรือกลีบดอกที่ยังตกค้างอยู่นั้นหลุดถ้าไม่หลุดเราก็อาจจะต้องไปตีช่วยหรือไปเขย่าช่วยเพื่อให้กลีบที่เป็นแหล่งอาศัย ตรงนี้ เขา หลุดออกไป เพี้ยไฟที่หลบอาศัยอยู่ก็จะไม่มีแหล่งหลบอาศัยการพ่นสารเคมีไปกำจัดก็จะได้ ประสิทธิภาพและได้ผลเป็นอย่างดีครับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ